สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไร่ข้าวโพด เป็นไร่เล็กๆนะคะ เป็นข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์ คนบ้านเมืองนี้จะเรียกข้าวโพดพวกนี้ว่าข้าวโพดวัว คือพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ cow corn เนี่ยค่ะ รู้สึกว่ามันจะมีแต่ฝักแก่ๆ แล้วไม่รู้ว่ามันจริงเท็จแค่ไหนไม่ได้สังเกตค่ะ เขาบอกว่าข้าวโพดที่กินได้อะต้นมันจะไม่สูงแบบนี้ อันนี้มันสูงท่วมหัวเลยนะคะ เนี่ย หัวจะอยู่ตรงเนี้ย มันสูงเหมือนกับเท่ากับสองคนยืนเลยเนี่ยค่ะ โห ฝักใหญ่ บางต้นก็มีสองฝัก ฝักเล็กก็มี มีทั้งฝักเล็ก มีทั้งฝักใหญ่ สวยจังเลย แล้วก็เป็นช่องเป็นช่อง ดูดีดีเป็นระเบียบค่ะ พยายามมองหาโทงเทงก็ไม่มี ถ้าเป็นไร่ข้าวโพดที่บ้านเราเนี่ย โทงเทงคงขึ้นอยู่ตามพื้นเนี่ยค่ะ นี่ไม่มีเลยอ่ะ พยายามที่จะมองหา ไม่มีเลยค่ะ <laughs> โอ้โห สูง สูงถึงนู่นเลย แล้วก็ตามข้างทางมันก็จะมีแต่มันจะเยอะค่ะ ดอกสร้อยทองเนี่ย ตรงจุดนี้กำลังบาน อุ้ยดูข้าวโพดเขาฝักงามมาก อันนี้ค่ะ นี่คือต้นหนามน้ำนม เป็นยานะคะ แต่ตอนนี้เสื่อมสภาพแล้ว ไม่เป็นยาแล้วค่ะ ตอนนี้ เนี่ยค่ะ ต้นหนามน้ำนม นี่ ยังมีเหลือซากให้เห็นอยู่ที่เป็นกระเปาะเล็กๆอยู่ตรงนี้ค่ะ นั่น โอ้โห ข้าวโพดมีแต่ฝักใหญ่ๆ ฝักใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้นสูงมาก เพิ่งสังเกต ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน เพื่อนฝรั่งนะเขาบอกว่าถ้าเป็นข้าวโพดวัวน่ะ ต้นมันจะสูง ถ้าเป็นข้าวโพดกินได้ค่ะ ต้นมันจะไม่สูง จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน โอ้ สวยมากดู แล้วตรงยอดนั่นนะเหมือนลูกเดือย เหมือนลูกเดือยเลย ไม่ใช่ว่าเหมือนลูกเดือย เหมือนต้นลูกเดือยค่ะ นั่นน่ะ โอ้ แล้วพอลมพัด แต่ต้นสูงจริงๆ แล้วเวลาเขาตัดเนี่ย เวลาเขาตัดสังเกตแล้วเขาจะตัดทั้งต้น มันจะเป็นรถตัดค่ะ ไม่ได้เก็บแต่ฝัก อันนี้ไม่รู้ข้อเท็จจริงนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาเขาตัดเนี่ยเขาจะตัดส่วนขอบก่อน ตัดเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ส่วนขอบ โอ้โห องุ่นป่า นี่ ยังไม่สุก ยังไม่สุก สุกบ้างดิบบ้างปนกันค่ะ สุกดิบปนกัน จะพาลงไปดู จะพาไปดูไร่ข้าวโพดค่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ นี่มันแก่แล้วค่ะเนี่ย แก่แล้ว ไม่รู้ว่าอันนี้อ่อนหรือเปล่าเนี่ยค่ะ หูก็ยังแข็ง นี่แก่แน่นอน มีฝักอ่อน โอ้ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ค่ะ ไหนลอง กลัวหนาม กลัวใบข้าวโพดบาดแก้ม มีต้นล้มด้วย นู่นนะคะ ต้นล้ม โห มีต้นที่ล้มด้วย ฝักไม่สวยก็มีค่ะ ฝักสวยก็มี ฝักไม่สวยก็มี ไหนลองดูฝักนี้สิ ลอง วันนี้ขอฝักอ่อนสักฝักนะคะ ขอฝักอ่อนๆสักฝักนะคะ ไหนลองหาดูฝักอ่อนๆ โห เป็นระเบียบดีมากเลย มันมีแต่ฝักแก่ๆค่ะ นี่ก็แก่ ฝักเล็กแต่แก่ นี่ก็แก่ค่ะ โอ้ นี่แก่แล้วดูสิเนี่ยค่ะ เนี่ย นั่นน่ะ แก่แล้วเนี่ย ดูฝักอ่อน อันนี้ล่ะ นี่ก็แก่แข็ง บีบๆดูแล้วแข็ง โอ้ สวย ตามพื้นไม่มีต้นโทงเทงเลย แต่พื้นดีดีค่ะ พยายามมองหาฝักอ่อนๆ ดูใบค่ะ เขาถึงเอาไปห่อ ที่เอาไปห่อเหมือนบ้าจ่างนะคะ โอ้ย ต้นสูงมาก มันอาจจะจริงอย่างเพื่อนฝรั่งบอกว่า ถ้าข้าวโพดกินได้อะ ต้นจะไม่สูง อันนี้อาจจะอ่อน ไหนดูสิ อันนี้อ่อนไหม หรือว่าอ่อนไป <laughs> ไม่มีเม็ดเลย ไม่มีเม็ด เป็นโบ เป็นโบค่ะ หาใหม่ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็อ่อนไป ฝักอ่อนๆอยู่ไหนเนาะ ขออีกสักฝักหน่อยเถอะค่ะ นี่ก็แก่ค่ะ ไม่มีเลยอ่ะ โห อันนั้นยิ่งแก่ เปลือกเหลืองเลย นี่อันนี้อาจจะอ่อน ค่ะ อันนี้ ไหนอันนี้แก่ อันนี้ ต้องดูก่อน ว่าเม็ดเป็นยังไง โห เม็ดไม่สวย อ่อนแต่เม็ดไม่สวยค่ะ หาใหม่สิ นี่แก่โป๊กเลย ลองอันนี้แหละค่ะ ลองอันนี้แหละ นี่ ขอแค่สองฝักเท่านี้แหละค่ะ เพื่อเอาไปชิมว่าฝักอ่อนมันเป็นยังไง โอ้ย เคยชิมแล้วล่ะค่ะ ฝักอ่อนนะอร่อย ไหนอันนี้ อันนี้สีเป็นไง อันนี้แก่ แก่ค่ะ ขอดูอันนี้สิ นี่ก็แก่ค่ะ ไม่มีอ่อนๆเลย ก็เขาปลูกรุ่นเดียวกัน ไหนดูอันนี้สิ นี่ก็แก่ นี่ยิ่งแก่โป๊ก ดูค่ะ เป็นทิว มันเหมือนมีอะไรมาหักอยู่นะน่ะ นั่นน่ะ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนึกถึงหนังฝรั่ง ที่เด็กมาเล่นอยู่ในไร่ข้าวโพดนะคะ นี่ยิ่งแก่ใหญ่เลย เนี่ยแข็งโป๊กเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกัน แข็งโป๊กเลย โอ้ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้บุกเข้ามาใน แถวข้าวโพดเนี่ย ตรงนี้ยังเล็กค่ะ ถ้าที่อื่นโอ้โห มองไปไหน มีแต่ไร่ข้าวโพดทั้งนั้นเลย อันอ่อนก็อ่อนเกิน ดูใบใหญ่ใหญ่ ใบเริ่ม ช่อองุ่น แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ช่อองุ่น องุ่นป่า วันนี้ไม่เก็บเพราะว่า วันก่อนเมื่อวานเนี่ยเก็บไปเยอะแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าคงสุก อันนี้ลูกอะไรก็ไม่รู้ เป็นเชอรี่ป่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ดกนะเนี่ย นี่ต้นอะไร ดมสิ ไม่มีกลิ่นหอมเลย ไม่มีแล้วค่ะ ข้าวโพดอ่อน หักไปได้แค่2ฝักเท่านั้นแหละค่ะ ไม่มี มีแต่ฝักแก่ๆ คราวนี้ ดูองุ่น นี่ค่ะ ลมแรง ลมแรงมาก ช่อนั้นก็สวย แต่ยังไม่สุก เปรี้ยวปี๊ดเลยแล้วเม็ด ใหญ่ใหญ่ แล้วพอเคี้ยวเม็ดกลืนแล้วมันคันคอค่ะ อันนี้คือใบเขา นะคะ ใบองุ่น ไว้พบกัน วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชม สวัสดีค่ะ